รองอันดับสอง Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ
นะคะโอเค
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เข้ามาเติมวิตามินเนื่องจากว่าพักผ่อนน้อยแล้วก็ลุยงานเยอะเป็นไงบ้างช่วงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ช่วงนี้ลุยงานเยอะพักผ่อนน้อยแล้วก็นอนดึกแบบติดติดกันเลยแล้วรู้สึกว่ามันรู้สึกล้าร่างกายแบบเหนื่อยล้าผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากใช่ค่ะก็เลยอยากมาบูตผิวเติมวิตามินสักหน่อยให้มันสดชื่นแจ่มใสขึ้นเวลาทำงานจะได้แบบผิวพรรณเปล่งปลั่งสดชื่นสู้แสงสู้กล้องค่ะ
อ่อนเพลีย สู้แสงสู้กล้องผิวจะกระจ่างใส
ใช่ ใช่
นี่เลยสวยมากๆเห็นกระตาเนื้อเลยว่าสวยจริงจึง
<laughs> ขอบคุณค่ะก็จะเอะเอะจะ
เลยค่ะ
spoil ดีไหมนะ
Road to อะไรคะ
อืมอืมอืม
<laughs> Road to
เอาเป็นว่าปีหน้าค่ะฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ปีหน้า ยังไม่บอกว่าเวไหนด้วยให้รอติดตามเอาเอง
ใช่ค่ะ ให้รอติดตามเอาเองค่ะกระซิบว่าเอ๊ะสีอะไรอะสีอะไรอะสีอะไรอะเออ
สีอะไรอ่ะ สีน้ำอะไรอ่ะโอ้ <laughs> สีแบบนี้เลยโอเคสีไอ้นั่นอ่ะเออแล้วมันจะไอ้นั่นถ้าบอกไปแล้วมันจะไอ้นั่นเนาะไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเราเปิดตัวทีเดียวให้มันจึ้งเลยเนาะ
<laughs> อืม ใช่ ใช่ค่ะเราเปิดตัวทีเดียวแล้วกันนะคะ
โอเคโอเคค่ะสวัสดีค่ะคุณโม
สวัสดีค่ะ